มีเล่น Love Sick ผมมีคน follow กี่คนวะผมจำไม่ได้วะ มีใครรู้มั่ง คนเดียวเกินไป ไม่มีใครหมาอยู่เลยเดี๋ยววันนี้ตายหาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อนอืม สองพัน อ๋อสี่พันเหรอสี่พันเหรอ สองพันหรือสี่พันไม่รู้แต่ว่าประมาณนั้นน่ะ ผ่านไม่เกินคนไลค์คนไลค์คนไลค์ประมาณ สี่ร้อยคนไลค์ประมาณสี่ร้อยคนไลค์ประมาณสี่ร้อยประมาณนั้น เออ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 คนไลค์ประมาณสี่ร้อยประมาณนั้น ตอนสมัครแล้วจากสองร้อยจากร้อยกว่าๆขึ้นมาสองร้อยสามร้อย ก็มันเป็นดีเจการีน่าอืมตอนนี้อ่ะคนไลค์เท่าไหร่อ่ะเยอะสุดขึ้นหมื่นนะ ใช่โพสต์รูปที่เลียไอติมอ่ะโพสต์รูปเลียไอติมกับไอมีนะขึ้นหมื่นรูปอื่นไม่ถึง <laughs> ไอมีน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 อืม นี่เราจะมาเราจะมาเราจะมาใบ้กันนิดนึงนะว่าสิบตอนพิเศษเนี่ยมันไม่ได้มากันครบทุกคนนะบางคนก็ไม่มีนะ ต้องเตือนไว้ก่อนนะในที เอส สอง ก็ตาม เอส หนึ่ง ก็ตามเนี่ยไม่ได้ครบทุกคนนะอย่าไปคาดหวังว่าจะครบทุกคนนะแก เดี๋ยวที่แน่ๆมีชั้นพอแล้ว เออแค่นั้นแหละ เพราะว่าบางคนก็มีปัญหาไงมีปัญหาคิมรู้โลกรู้แล้วทำไมอ่ะดีปะล่ะดีปะล่ะ ดีปะล่ะแล้วก็บอกส่วนที่พอจะบอกได้ส่วนไหนที่บอกไม่ได้แล้วก็บอกไม่ได้ พี่เล่นเป็นคนไหนใน Love Sick อ๋อเล่นเป็นเอ่อวินครับวินเล่นเป็นวินวินวินใน Love Sick ที่ที่ตอนแรกก็แบบเป็นคนที่แบบเป็นที่กรี๊ดในโรงเรียนมากอ่ะเออที่กรี๊ดในโรงเรียนมากแล้วก็พอสักพักนึงก็เริ่มแบบเหมือนงงอ่ะแล้วสุดท้ายก็ติดยาเว้ย ติดยาแล้วก็ เลิกติดยามาได้ก็ก็เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นอืมเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น อืม ตอนนี้ก็จบม หก แล้ว อ้าวนั่นฮอร์โมนเหรออุ๊ยขอโทษ I'm sorry I'm sorry I'm sorry คุณว่า Love Sick ดังไหม คุณว่า Love Sick ดังไหม เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากไหม ดังมากเลยเหรอ ทำไมกูถามใครไม่มีใครรู้จักเลยวะ รอบตัวกูเฮ้ยกูอ่ะตอนเนี้ยมึงอยู่ไหนวะอ๋อกูอยู่ในสังกัดของ Love Sick ว่ะตอนนี้เข้าสังกัดแล้วตอนนี้ไม่ได้เป็นอิสระแล้วเหรอ Love Sick คืออะไรวะ รู้เหมือนจะดังในแต่ผู้หญิงเนาะ เฮ้ยแต่ผมก็เคยรู้จัก Love Sick ตอนที่ผมไม่ได้เล่นนะ เออ เออผู้หญิงบางคนเขาไม่รู้จักนะถ้าไม่ใช่สาววายอ่ะเออบางคนเขาไม่รู้จักนะเว้ย คือผมว่านะคนทั่วไปอ่ะไม่รู้จักแน่นอนผู้ใหญ่ไม่รู้จักแง่แง่ เด็กผู้ชายไม่รู้จักแง่แง่ แต่ส่วนใหญ่จะดังเป็นผู้หญิงและผู้หญิงเฉพาะบางกลุ่มด้วยนะ เออและรู้ไหม มันไม่สามารถเทียบออนไลน์ได้เลยว่าออนไลน์อ่ะมีคนดูมากเท่าไหร่ อย่างเช่นช่อง จี เอ็ม วัน เงี้ยเขาเอา รายการย้อนหลังมาดูเงี้ยเขาก็สามารถดูยอดวิวได้ว่ามันมีคนยอดวิวดูเท่าไหร่ มันก็สามารถดูได้แต่อันนี้ของ Love Sick อ่ะ มันยอดวิวยอดวิวประมาณสองสามแสนซึ่งสองสามแสนตรงเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีลิงก์หลายลิงก์เหลือเกิน บางคนก็อัพเองบางคนก็ช่องดูจากช่องเก้าบางคนก็ดูจากเว็บ Love Sick The Series บางคนก็ดูจากหลายที่เหลือเกินซึ่งมัน มันทำให้แบบ เออมันทำให้แบบบางทีบางทีแม่ง เออ Love Sick มีซีซั่นสามไหมไม่ต้องถามหรอกครับเอาแค่ปัจจุบันก่อนดีกว่าเนาะไม่อยากจะพูดถึงเรื่องซีรีส์มากมายแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าพูดแต่เรื่องซีรีส์อีกเอาเป็นว่า ดูดูไป ผมก็ไม่รู้จะพพูดยังไงเหมือนกันน่ะ เอาเป็นว่า ตามนั้น ตามสไตล์ตามความรู้สึกตามอารมณ์ เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไปพี่คิม รูปคู่มินก็ถึงหมื่นนะอ๋อเหรอโอเคครับ ถ่ายกับซุปเปอร์สตาร์ก็อย่างนี้แหละ มาเวล นี่ คำถามครับสำหรับใครที่เป็นแฟน แฟนคลับเกาหลีแฟนคลับบอยแบนด์เกาหลียกมือให้หน่อย อ่ะ ฮะ คำถามครับ อันนี้คืออยากรู้นะครับเพราะว่าหลายๆคนน้องใน Love Sick เนี่ยเขาจะได้กระจ่างนาทีนะครับ คำว่า fan talk ใน Twitter เนี่ยมันใช้ได้สำหรับ พวกที่เป็นบอยแบนด์เกาหลีเท่านั้นใช่ไหม อย่างน้อง Love Sick ใช้ได้ไหม อย่างน้อง Love Sick ใช้ได้ไหม fan talk เนี่ย คำว่า fan talk นะใช้แบบพูดเลยวันนี้เรา fan talk กันนะครับอย่างเงี้ย ใช้ได้ไหม เออบางคนก็บอกไม่ได้มีเหมือนกันนะ อืม ใช่ใช่มันก็ไม่เชิงหรอกใช่ไหมแต่คนอื่นเขา ก็พูดไม่มันพูดได้แต่ก็ไม่ควรใช้คำนั้นอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมมันพูดมันใช้ได้แต่ก็ไม่ควรที่จะยกประโยคว่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมว่างมากเลยครับเรามา fan talk กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยหรอ เพราะว่า มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่น้องของผมเนี่ยนะฮะน้องของกลุ่มผมเนี่ย ใช้คำนี้ครับแล้วก็มีแฟนคลับบางกลุ่มอะฮะ พูดขึ้นมาว่าแหมมึงเป็นดาราดังมากนักหรือไงมึงมาใช้คำว่าแฟนทอล์กเนี่ย ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกสะเทือนใจแทนนะครับ เออ อืม ผมก็สะเทือนใจแทนเอ้า ก็เด็กมันไม่รู้ เออ ว่าเด็กมันไม่รู้ไหมล่ะ เออใช้ศัพท์ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวอะมันแล้วแต่บางคนบางคนก็ขี้อคติบางคนก็ไม่อคติก็แล้วแต่ละกันผมก็ ผมก็เออผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าตัวผมเองผมมันไม่กล้าใช้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็คงจะมีการตักเตือนกันไป เผื่อใครไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วคำพูดมันก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อคนคนเดียวหรือคนแค่จำนวนคนหนึ่งหรือเปล่านะ อืม ต่อไปนี้ใช้คำว่าสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้คิมว่างมากเลยนะครับคิมอยากจะพัดลมพูด อะไรเหรอ แฟนท้อง ไม่ได้หมดแหละนักแสดงไทยหลายคนก็ยังใช้ถ้าเขามีแฟนคลับอ่ะอ๋อเออเออช่างมันเถอะอ๋อเรื่องนี้มันผ่านไปก็แค่สงสัยอยากรู้จากคนที่เป็นเขาเป็นแฟนคลับจริงๆแล้วก็ ก็คงก็คงมีกลุ่มนึงนั่นแหละอะไรยังไงอะไรที่มัน save ตัวเองได้ก็ save save ไปก่อนผมแหละเบื่อจริงๆผมไม่อยากให้น้องหลายๆคนมันมีสภาพแบบผม ปัญหาแม่งขยับตัวหน่อยแม่งก็ดราม่าขยับตัวซ้ายแม่งก็ดราม่าอะไรเงี้ยการอยู่นิ่งๆที่สุดเชื่อไหมโลกนี้มันจะไม่มีเพจแอนตี้ถ้าเกิดแม่งไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก มึงก็มีหน้าที่ดูแค่ในโทรโทรทัศน์ต่อไปตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องมารู้จักว่าใครเป็นใครใครเป็นใครอะไรเงี้ย นั่นแหละไม่มีดราม่าแน่นอนเอ้ยผู้ชายคนนี้หล่อหล่อละฮะเออชอบมากเลยนั้นฉันจะรอดูทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยฮะ แค่นั้นแล้วก็แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องอะไรเลยดีออกไม่ไม่ต้องมีดราม่า จนจนน้องๆบางคนมันขี้เกียจอัพทวิตกันแล้วนะมันขี้เกียจอัพทวิตเตอร์กันแล้วมันบอกโอ้พี่อัพทวิตเตอร์นะเดี๋ยวโดน พูดอะไรนิดหน่อยก็โดนล่าสุดไอ้ฟ้าก็ไปโดนมาเห็นไหมล่ะ นักข่าวจีนบอกตอนนี้คุณกำลังเป็นข่าวนะคะเรื่องที่คุณเล่นกับแบงค์นะคะที่ตึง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 ดึงดึงเป้าตึงตึงดึงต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 ึงดึงเป้าอะไรเงี้ย ตอนนี้คุณกำลังเป็นกระแสเลยครับเพราะว่ามันดูไม่สมควรนะคะอะไรเงี้ยฟ้าก็บอกเออผมขอโทษนะครับผมอาจจะเล่นไม่เท่าไปถึงการเกินไปบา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 ขอบคุณด้วยนะครับกับสิบเซ็กซี่ฮะหนึ่งสองสาม
เอาอีกแล้ว
เซ็กซี่ ไม่ครับ อ่าหลายคนหลายคนหลายคนหลายความคิดใช่ครับหลายคนหลายความคิด หลาย นกกระจิบ เป็นเพื่อนกับนกกระจอก หลายข้อศอกมันน่าจะมึน หลายตำลึง คือแตงโม หลาย คนที่ชอบโมโห บอกว่าโอ้โหพ่อคุณสิตาย คำคมของคนจีนนะครับผม